ที่อำเภอสบเมยเพื่อ
น้องน่าจะต้องอยู่ข้างนอก
ผลกระทบจากคลัสเตอร์โรงเรียนสบเมยวิทยาคมนี้ก็จะมีอยู่สามหมู่บ้านนะครับได้แก่หมู่บ้าน คอนพึ่งของตำบลแม่ขะตวน หมู่บ้านแม่เกาะของตำบลแม่ขะตวนและก็หมู่บ้านแม่สวดใหม่ของตำบลแม่สวด ซึ่งเราก็จะต้องตรวจเชิงรุกให้ครบทุกรายนะครับตอนนี้เราได้ตรวจเชิงรุกไปตั้งแต่วันที่สามกันยามาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตรวจไปแล้วแปดร้อยเจ็ดสิบราย ซึ่งในแปดร้อยเจ็ดสิบรายเนี่ยพบเป็นผู้ป่วยยืนยันแล้วห้าสิบเจ็ดราย
แค่เดินตรวจเฉยๆไม่น่าเป็นไร เดินอ้อมออกทางนู้นแล้วล่ะนิน
เดี๋ยวมูลไอสิทธิมนุษยชนเดือดร้อนนะ
ออก